5 วิธีลงทุนเป็นเจ้าของบ้านเช่า 5 วิธีการลงทุนเป็นเจ้าของบ้านเช่านะครับ ในตอนนี้พี่แบงค์จะมาแบ่งปันเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจบ้านเช่า โดยใช้ 5 วิธีหลักที่ยอดนิยมนะครับ ใครสนใจอยากมีรายได้แบบ Passive Income กดติดตามพี่แบงค์และกดหัวใจกดแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ การเป็นเจ้าของบ้านเช่านั้นมีอยู่ 5 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 นั้นเป็นวิธีพื้นฐานที่สุดที่คนส่วนใหญ่นิยมกันก็คือซื้อมาแล้วก็มาปล่อยเช่านั่นเองนะครับ วันนี้เพื่อนสามารถไปซื้อบ้านตามโครงการต่างๆได้ แต่แน่นอนครับวันนี้บ้านในโครงการนั้นราคาค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ เวลาเรามาทำค่าเช่าหรือปล่อยเช่านั้น มักจะไม่ cover หรือ ไม่ชนะค่าผ่อนแบงก์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคอันนึงที่พี่แบงค์อยากจะแนะนำก็คือเราใช้บ้านน็อกดาวน์นั่นเอง เราใช้บ้านน็อกดาวน์ซื้อบ้านน็อกดาวน์ครับ แล้วก็มาทำเป็นบ้านเช่า อันนี้ cover นะครับ แล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าแน่นอน ข้อ 2 ครับ เราซื้อบ้านแล้วปรับปรุงนะครับ หรือเราเรียกว่า renovate นั่นเอง วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณประมาณหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อพวก ทาวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ หรือบ้านห้องแถวแล้วก็มาปรับปรุงนะครับ แล้วก็ปล่อยเช่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านมือสองราคาไม่สูงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านใหม่มาปล่อยจึงไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อบ้านมือสองแล้ว renovate แล้วก็ปล่อยเช่า อันนี้ก็จะคุ้มนะครับ ข้อ 3 ครับ การซื้อบ้านแล้วก็มาแบ่งเป็นห้อง หรือซื้อตึกซื้ออาคารพาณิชย์นั่นเอง แล้วมาซอยเป็นห้องๆนะครับ แล้วก็ปล่อยเช่านะครับ นักเรียนนักศึกษาในแหล่งการศึกษาทั่วไปนะครับ ข้อ 4 ครับ ซื้อที่ดินเปล่าแล้วสร้างอพาร์ตเมนต์เป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์เป็นห้อง อันนี้ต้องใช้งบประมาณจำนวนเยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็คืนทุนนาน ท้ายสุดเลยครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เงินทำงานก็คือลงทุนในกองทุนรวมอสังหาหรือกอง REIT นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือเราเอาเงินไปลงในกองทุนที่บริษัทที่เขามีประสบการณ์ บริษัทที่ระดมทุนนั้นก็เอาไปสร้างโครงการอสังหา เช่นอสังหาปล่อยเช่า หรืออสังหาที่เป็นโรงแรม แล้วก็แบ่งเงินปันผลให้กับเรานั่นเอง เห็นไหมครับ การมีรายได้จากธุรกิจบ้านเช่านี่คือ 5 ช่องทาง ใครสนใจพี่แบงค์มีวิดีโอนะครับ บรรยายเกี่ยวกับการสร้างบ้านเช่าด้วยบ้านน็อกดาวน์ใครสนใจกดคอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ไปเรียนเป็นคอร์สออนไลน์สำคัญเรียนฟรีไม่เสียเงินเลย ใครสนใจอยากมีรายได้จากธุรกิจบ้านเช่า หรือมีอิสรภาพทางด้านการเงิน โดยให้บ้านเช่าผลิตเงินให้กับเรา อย่าลืมทักมาติดต่อมาเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ